สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ ชาวเกษตร ชาวเกษตร ที่ปลูกผักกินเอง หรือ หรือเป็นพวกอ่าปลูกผัก มือใหม่หัดปลูกก็ดีค่ะ วันนี้เราจะมาให้ปุ๋ยแหนแดงนะคะ อันนี้เป็นมูลวัวแห้งค่ะ แหนแดงเลี้ยงเราก็ต้องให้ปุ๋ยเขานะคะ เราก็จะใช้แบบนี้เลยค่ะ เป็นมูลวัวแห้ง เราจะเลี้ยงแค่สองกระบะนี่พอนะคะ เพราะพื้นที่เราน้อย ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆก็สามารถที่จะเลี้ยง เยอะกว่านี้ได้นะคะ จะให้ไก่เขากินก็ได้นะคะ ก็เป็นอาหารของไก่ แล้วก็เป็นปุ๋ยชั้นดีของ พืชผักสวนครัว แบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ส่วนอีกกระบะหนึ่ง คือกระบะนี้นะ เราก็จะให้ปุ๋ย เป็นน้ำหมักมูลวัวเหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นน้ำหมักนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมูลวัวแห้งค่ะ เราไม่ได้ใส่น้ำเขาเยอะนะคะ เพราะ ช่วงนี้เป็นเข้าฤดูฝนนะคะ เวลาฝนตก ฝนเขาก็จะลงในนี้ได้ แต่ส่วนน้อยนะคะ เราก็ใส่น้ำไว้ประมาณนี้พอค่ะ พอแหนแดงเขา เกิดเยอะๆ เราก็เอา ไปผสมดิน ปลูกพืชผักสวนครัวของเราได้ค่ะ หรือจะไปคลุมหน้าดินก็ได้ค่ะ เวลาเราปลูกผัก เป็นพวกต้นหอม ผักชีอะไรพวกเนี้ย พืชผักสวนครัวของเราค่ะ เราก็สามารถเอาไปโรยให้เขาได้ ไปใส่บนแปลงได้บนตะกร้าได้ค่ะ หรือจะผสมดิน ปลูกก็ได้ หรือจะหมักไว้ก็ได้ เราก็เคยหมักไว้นะคะ แต่เราไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวไว้ให้แหนแดงเขา เจริญงอกงามดีๆ เราก็ไม่แน่ใจว่าเราเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูหรือเปล่า คือตากแห้งก็ได้นะคะ แหนแดงเราไปตากแห้งก็ได้ เวลาเขาแห้งเราจะมาผสมดินก็ได้ หรือเราจะ เอาแหนแดงที่ตาก มาใส่โคนต้นไม้ก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นปุ๋ยอะค่ะ เราก็ ให้ได้หมดเลยค่ะ หรือเราจะหมักโดยการ ตักแหนแดง ออกไปนะคะ ผสมกับพวกมูลวัวเนี่ย มูลวัวแห้งนะ ผสมให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่ถุง ถุงปุ๋ยอะค่ะ เล็กๆก็ได้ค่ะ เพื่อหมักทิ้งไว้ นะคะ หมักไว้ให้ เป็นปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง คือแหนแดงสดๆเนี่ยค่ะ เราไปหมักได้ ก็คลิปนี้ ก็พาเพื่อนๆมาให้ปุ๋ย แหนแดง เพื่อให้เขา เจริญงอกงามเหมือนพืชผักสวนครัวของเรา เพราะเขาเป็นปุ๋ยชั้นดีให้เราค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม และเป็นกำลังใจให้ช่องบุบผาปลูกผักสวนครัวค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ